สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาดูอ่า เสี่ยบอลจะพ่นสีรถไถนะครับพ่นสีหัว เปลี่ยนกี่รอบแล้วครับนี่สีหัวรถไถนี่
เปลี่ยนด้วยขี้ข้านเปลี่ยนนะครับ
<laughs> นี่ครับสีหาง สีเหลืองนะครับนี่ สีนี้ก็เด่นอยู่นะครับนี่ แนมไกลๆนี่ นี่ครับมาดูการถอดไฟนะครับนี่ เราจะแกะหลอดไฟออกก่อนนะครับ จะพูดเลยแม่ครับนี่
เกียร์
นี่ครับก็แกะมานะครับส่วนหนึ่ง อ่าอันนี้บุบนะครับเนี่ย นะครับอันนี้บุบ
รอยแผลโดนน้ำบ่อยนะครับ
<laughs>
โดนน้ำบ่อยมากเลยนะครับนี่นะ
นี่ครับก็ สีนะครับนี่ นี่ครับสีก็ตามนี้เลยนะครับ เตะบนนะครับแม่ เตะบนที่สุดจานนะครับเวลาอ่าวิ่ง วิ่งตอนไถนานะครับ เตะบนกินขาดนะครับ เตะล่างผมว่า ออกตัวได้ดีกว่านะครับเตะล่าง ออกตัว ตอนวิ่งหลังถนนนะครับ
ไม่แก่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 ไม่ได้
คลิปลงก็มีอยู่นะครับแต่ว่าเป็นแบบคลิปไถเหมือนเดิมนะครับกลัวทุก กลัว ทุกคนเบื่อนะครับ ก็มารีวิว ที่บอลจะทำสีรถใหม่ ก็ทำเล่นนะครับ ถ้าทำจริงหนีครับมีน็อตสีนะครับ
มันสีทองเนี่ยครับคอยดูครับรันเลทครับ
อ่า น็อตเหรียญสีเหรียญนะครับ
ไล่เหรียญหมุนพันแน่
ผมว่าก็จะจัดเหมือนกันนะครับเนี่ย ผมมาให้ดูของ Lazada นะครับเสียแล้วครับของ Lazada เสียวันเอาไว้ไหนครับ
ทิ้งแล้วครับ
ทิ้งแล้ว
ตัด ตัดทิ้งไปแล้วครับมันพูดมันพูดบ่อยเกินไปครับ
อืม นี่ครับมันจะมีแบบว่าอ่าย้อนกลับไปดูคลิปตอนที่ว่าขนฝุ่นนะครับสามคัน นี่ครับเป็น มีปอก Lazada อยู่ครับนี่โอ้เขาสั่งมา
บอกว่าจะห้องนี้
<laughs> นี่นะครับ มีนะครับ ปอกกันนะเทียนนะครับ
อ่า
แหมผมว่าถ้า ปัดออกมันก็แบบ เหมือนใหม่เลยนะ ถ้าแบบสีเดิมจากโรงงาน ทำสีใหม่ก็ดีนะครับเนี่ยมันแบบว่าเหมือน เราจะเอาสีไหนก็ได้นะครับ เอาถัง อาร์ ที นี่ครับภายในถังก็ ของ อาร์ ที รุ่นแรกๆนะครับเลย เป็นนี้มันจะมี บุบอยู่ครับ มันเป็นแบบว่าที่รองไฟนะครับ บรรยากาศรอไถนานะครับ ระหว่างรอก็ มาขัดสี รถทำรถอะไรไว้บ้างครับ
จะกลับกรุงเทพแล้ว เด็กจอดแล้ว
อ่าก็จะได้จอดแล้วครับวันนี้
เจ้าของเจ้าของมาอยู่แล้ว
เจ้าของไม่อยู่นะครับรวมกับ ซี เอ็ม ซี เอ็ม ก็อ่าไปเชียงใหม่แล้วครับ แหมห่างจากศรีสะเกษไปไกลมากนะครับดิ ไปเชียงใหม่นะครับ
ตอนไกลกว่าซีบอลอีกนะ
ครับ เซบอนก็อ่ากลับกรุงเทพ ส่วนผมก็อยู่นี่นะครับถ่ายคลิป ก็จะไม่ค่อยเห็น อ่าคลิปรถสามคันสักเท่าไหร่นะครับ ซี เอ็ม ก็ นู่นไปทำงานที่นู่นนะครับที่เชียงใหม่ ข้ามฟากไปอีกแล้วครับ อยู่ภาคเหนือนู่นครับ
เสียเสียไกลกว่าเสียบอลอีกนะครับ
เสียบอลก็
ห้าร้อยโลครับ
ห้าร้อยกิโลนะครับ ซี เอ็ม ก็
พัน
อ่า
พันพันหลายครับ ซี เอ็ม ครับ
นู่นนะครับ จากนี่ไปอ่าเชียงใหม่นะครับ ซี เอ็ม ผมได้ยินข่าวว่าพ่อ ซี เอ็ม บอกว่าอ่า ซี เอ็ม ไปขับรถพ่วงนะครับ
พวกอะไรนะ
ขับรถพ่วงครับ ซี เอ็ม ไปขับรถพ่วงครับ อ่ารถพ่วงสามล้อนะครับ ไม่ใช่รถพ่วงสิบล้อนะครับที่แรกผมคิดว่าแต่รถพ่วงสิบล้อนะครับ ไปกับรถพ่วงสามล้อนะครับ นี่ครับ ขัดสีรถนะครับเนี่ย กลัวว่าต่อไปจะไม่มีคลิปอะไรลงนะครับ เดี๋ยวจะไปหาถ่ายคลิปเรื่อยๆครับ ถ้าเป็นรถไถใหญ่ก็ช่วยดูหน่อยนะครับ ให้เป็นรถไถเล็กนะครับ อันนี้บรรยายทั้งคลิปนะครับนี่ มาดูตอนพ่นนะครับ มาวิฟ้าน้ำมันก่อนบ่ ก็เขย่าครับให้มัน ครับเริ่มพ่นแล้วครับ ก็มาดูฝีมือการพ่นนะครับ อันนี้หัวจะเป็นสีฟ้านะครับ หางจะเป็นสีเหลืองนะครับ นี่ครับก็พ่นเรื่อยๆนะครับ โอ้ สวยงามครับสวยงาม โอ้เวลาพ่นนี่แดด หนีหมดนะครับเนี่ย จะแห้งไหมเนี่ย ครับก็ประมาณนี้นะครับโอ้ สวยอยู่ครับนี่เงาเลยครับเนี่ย สวยจัดครับสวยจัด ดูอีกมุมนึงก็คล้ายๆสีม่วงนะครับ สีสวยดีครับสีสวย กับเข้ากับโค้งนะครับดิ โค้งเหลือง หัวฟ้าเอาน้ำเงิน นี่ครับ ทามูลี่ด้วยครับเนี่ย กับการลงสีนะครับ สวยจัดครับฝีมือ สีสวยมากครับเนี่ย สีเยิ้มครับ นี่ครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เอาไปดูช่วงนี้ก็ กดไลค์กดแชร์ติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ